สวัสดีครับ ครับเดี๋ยววันนี้มาดู progression ของบอทผมเนาะ ตัวที่ผมรันไปนะ เป็น อี เอ ทั้งหมด แปด ตัวเนาะที่คัดมาจาก สิบ ล้านนะ นะครับ วันนี้มันเอ่อช่วงนี้มันติดลบไปหน่อยแหละ ลบ สองร้อย กว่า ยู เอส เนาะ มาดูกำไรวันนี้เท่าไหร่ ลบ หนึ่งเก้าเก้า นะ ก็ดูไม่ค่อยทำกำไรเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเทียบ สาม วันที่ผ่านมาก็ประมาณ หกพัน ไหม ประมาณ หกพัน เหรียญละ เล่น ศูนย์จุดสาม หลอตนะครับ ผลงานก็ถือว่าใช้ได้เนาะ แต่ตอนนี้มันติดลบไปเฉย นี่มันคือเรื่องธรรมดาเนาะ ผมจะไม่ได้บอกว่า อี เอ ผมดีนะ อันที่สองต่อมาตัว time frame ห้า นาทีเนี่ย กำไรเท่าไหร่วันนี้ อันนี้เยอะนะครับ กำไรมหาศาลเนาะ ทุกทีนะฮะ สามวันรวมสามวันก็ได้เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ยู เอส แต่ผมเล่นหลอตหนึ่งไง มันก็เลยได้เยอะหน่อย นะครับ time frame ห้าต้องใช้เวลาหน่อยนะ ผมพยายาม มาพิจารณาเรื่องนี้นะครับ คือเวลาที่เรา ไปหาปลานะ หยิบมองไปหาปลา หยิบแหไปหาปลาไปหว่านปลา หรือเอาเบ็ดไปตกปลาเนี่ย คุณได้ปลากลับมาที่บ้าน จะไม่มีใครชมคุณว่า แหคุณดี มองคุณดี เบ็ดคุณดี เอ้ย เบ็ดดีจังเลย ตกปลาได้ ไม่ใช่นะครับ เบ็ดมันเป็นแค่อุปกรณ์ในการหาปลา แต่คนที่ไปวาง strategy ไปวางกลยุทธ์ในการ เอาเหยื่อ ในการเอาเบ็ดไปปักตรงไหนเนี่ยมันน่าจะได้ปลานะ กระจายการปักยังไงมันน่าจะได้ปลานะ ถ้าเราเอาเบ็ดไปแค่อันเดียวอะ แล้วไปวางปัก แล้วก็รอให้มันได้ปลา มันโอกาสได้มันเป็นไง มันก็น้อย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปโดนหลอก โดนหลอกอะไร หลอกว่า เอาตัวไหนดี อันนี้แล้วกัน หลอกว่า เฮ้ย อี เอ ตัวนี้ดี เส้น equity curve สวย นะครับ เขาทำกันอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าการ optimizer เนาะ การ optimizer คือการที่เรา เห็นกราฟไปแล้ว แล้วเรารันออกมาแล้ว แล้วเรามาทำให้ indicator หรือว่าวิธีการน่ะ มันเข้ากับแท่งเทียนที่ผ่านมาทั้งหมดมากที่สุด และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกราฟมันก็จะเริ่มสวยขึ้น กำไรที่ได้มันก็จะ ค่อยๆเยอะขึ้นนะ เดี๋ยวรอมันกำลังคำนวณอยู่ เพราะฉะนั้นบอทหนึ่งตัว แล้วมีคนบอกว่า เฮ้ย มันดีนะ มันรันในในที่ผ่านมา backtest มันดีมาก สิบ ปีอะไรก็แล้วแต่ คุณก็ไปรันกับเขา พอคุณไปรันกับเขาเสร็จเป็นไง มันดีไหม มันก็ต้องดี เพราะมันคือแท่งเทียน แบบเดียวกัน แต่ถามว่าอนาคตมันดีไหม มันไม่ต่างกับการที่คุณได้ปลามาแล้ว แล้วคุณเอาตัวแหมาใส่ ใส่ปลาตัวเนี้ย เอาให้มันรัดกับปลาตัวนี้ให้มันพอดีครับ คำถามคือคุณไปหว่านพรุ่งนี้ ปลาคุณจะได้ตัวไซส์นี้ไหม ใช่ไหมครับ โอกาสก็ไม่เนี่ยผมกดยังไม่เสร็จเลย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันปาไปบวกประมาณพันหนึ่งละนะ Risk Reward Profit Factor อะไรก็เพิ่ม เส้น Equity Curve ก็สวยขึ้นนะครับ มันจะเชื่ออะไรได้จริงถูกไหมฮะ พออย่างเงี้ย มันแทบไม่มีเอ่อ robot ตัวเดียวตัวไหนที่จะสามารถทำกำไรระยะยาวได้ เพราะว่าเหตุผลเหตุผลนี้นั่นแหละนะครับ และคนขาย robot ก็พยายามจะ over optimization ทำให้มันแม่น มันดูจริง มันดู backtest สวย คนเอาไป backtest มันก็ต้องสวย เพราะกราฟมันเดียวกัน เข้าใจไหม ก็โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เราต้องมีสติปัญญาเนาะ มา มาติดตามเพจผม YouTube ผมก็อย่าไปโดนใครเขาหลอกเนาะอ่ะ แต่ไม่เป็นไร มันมีวิธีการอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าผมกด accept เนี่ยมันจะเข้าไปสิงในบอทเลยนะ พารามิเตอร์เนี่ยผมไม่ไม่ทำนะ เห็นไหมครับว่ามันมีบวกบ้างลบบ้างนะครับ เห็นไหมว่ามันมีตัววันเดือนที่มันถึงพัน ยู เอส เล่นแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นชนะเป็นหมื่นนะครับเนี่ยชนะเป็นหมื่นจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ เดือนถูกไหมครับ มีเดือนที่ลบ เดือนไหนที่ลบ เราก็แค่ให้ robot ตัวอื่นมันมา support นะครับ April มีตัวที่ support บวกเยอะๆมา support บวกเยอะๆมา support บวกเยอะๆมา support เท่านั้นเองนะครับ จึงเป็นที่มาของบอทที่มันทำกำไรได้จริงเนาะเนี่ยผมพยายามจะให้เข้าใจว่าบอทมันไม่ได้ดีหรอก มันก็เป็นบอทนั่นแหละ มันก็เข้าออกตาม indicator นั่นแหละครับ แต่เราต้องเลือกให้เป็น พอเลือกเป็นช่วยกันอยู่ แปด ตัวนะครับ ตัวชนะบ้างแพ้บ้างนะ ดูจากเนี่ยที่จริงมันเล่นมามาเยอะพอสมควรแล้วเนาะ ก็มี สามสิบห้า ดีจังเลยช่วงนี้อะไรแบบนี้นะครับ บวกไปเยอะมาก แต่มันก็มีช่วงที่มันแพ้ คือมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันเนี้ยเราก็ดูเอาว่ามันมีประโยชน์ในช่วงไหน หรือบางตัวมันแพ้ตลอดจนไม่เคยชนะ เราก็ค่อยๆถอดออกไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ใช้หมดเลย ผมเชื่อนะว่ามันมีโอกาสที่จะชนะตลาดได้ด้วยด้วยวิธีการเนี้ย อย่างอาจารย์ผมอ่ะเขาใช้เป็นร้อยตัวในหนึ่ง account นะฮะ โอ้วันนี้ผมว่ามันอาจจะเยอะไปเนาะ ส่วนตัวนี้ time frame ห้า ผมก็รันอยู่ สิบ ตัวใช่ไหม ตัวตัว top เอามามาลงแล้วก็กำไรมันก็โอเคอะชนะประมาณหมื่นจุดเนาะ แต่ติดลบนิดลบหน่อยก็ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ที่อยากจะบอกทุกคนหลังจากที่เราใส่ อี เอ เข้าไปแล้วเนี่ย มันอาจจะต้องรอให้มัน เข้าสู่ตัว จังหวะที่มัน คือบางทีที่เราตอนที่เราเปิดกราฟมันเป็นยังไงเข้าใจไหมครับ ถ้าเราไปเปิดตอนที่จังหวะมันผิดแรงเนี่ย มันก็จะ มันก็จะเป็นแบบพอร์ตพอร์ตนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูตลกมากเลย ไหนว่า มันมีพอร์ตหนึ่งผมที่มัน เออ มันลบเยอะนะ เนี่ย พอร์ตนี้ก็ลบเยอะเนาะ ที่จริงก็ทำอะไรไปประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน ละ ถ้าผมจะไม่ผิดผมน่าจะเปลี่ยน robot นะ รหัส สี่เจ็ดสี่หนึ่งสอง เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งลืม ไหลเขา หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ๋อ ไอ้หนึ่งสองเนี่ยมันเป็นตัวดีสุดสี่ตัวแรกที่ผมคัดมาเนาะ เดี๋ยวดูก่อน สามวันที่แล้ว เป็นยังไง อ๋อ มันบวก สองพันสามร้อย ครับ ก็ลบนิดๆหน่อยๆเนาะ จริงก็ออกหลอดเยอะนะครับเนี่ยประมาณสองหลอดกว่านะ โดนไปเท่านี้มันก็เรื่องเรื่องธรรมดาของทองอะครับ แต่ถามว่าพอร์ตขนาดนี้มันก็ลบกี่เปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ยังอยู่ในเกม อันนี้ก็พอร์ตจริงผมนะ พอร์ตกองทุนก็ไม่เป็นไร run ไป มีแพ้บ้างชนะบ้าง สวยนี่เหมือนจะดีนะครับเนี่ย รหัส หนึ่งศูนย์เนาะ เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์ ลืม อ๋อ นี่ผมคัดมา สองแสน แท่ง สองแสน บาร์ สุ่มคัดตัวดีๆมาเฉยๆ อันนี้ดูผลงานค่อนข้างดี แต่อย่าเพิ่งสรุปอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า จังหวะที่เราเข้ากราฟมันวิ่งพอดี แล้วมันเข้ากับ strategy พอดี หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ มันต้องรอให้มันเซตตัวสักพักแหละ มันมีแพ้มีชนะสักพัก แล้วมันก็เดี๋ยวมันก็เข้าที่เข้าทางของมันเนาะ แต่วันก่อนมาลบแล้วเนี่ย ลบ สองพันเจ็ดร้อย นะ สามวันที่แล้ว เพิ่ง เพิ่งมาเริ่มบวก พูดง่ายๆตัวเนี้ย ก็รอนะครับ ให้เวลามันทำงานหน่อยเนาะ ให้เวลาก็ทำงานหน่อย แต่มันมีตัวที่มันไม่ work จริงๆอยู่ตัวหนึ่ง ที่ผมอาจจะไม่ได้คัด ตัวที่ดีมากนักเนี่ย ตัวนี้เลย นะครับ ผมว่ามันดูกระจัดกระจายแปลกๆ คือมันก็ลบเยอะนะ แต่เล่นหลอดใหญ่นะครับเนี่ย หนึ่งจุดห้า หลอดกับพอร์ตสี่ตัวก็เท่าเล่นประมาณหกหลอด ถ้ามันออกพร้อมกันเนาะ จริงๆลบแค่นี้ไม่ ไม่เยอะนะครับเนี่ย ออกหลอดหนักเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า พอร์ตผม มันเป็น เอ่อ ดอดาวมันหนักแล้ว ผมเลย เออ เอา เล่นหนักไปเลย เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวถ้ามันเซตตัวได้ มันจะทำกำไรไปในทิศทางไหน Equity Curve ผมเชื่อว่ามันขึ้นแน่นอน เนาะ แผนไหนอันนี้ เจ็ดสี่หนึ่งสาม จำไม่ได้ครับ ลืมเยอะ เอ้า หนึ่งสาม ไม่ได้ record ด้วยซ้ำ โอ้ หนึ่งสาม เนี่ย ผม ผมทำนายนะ สี่ตัวมันน่าจะมีตัวลบ ที่แย่อยู่สองตัว อ่า เหตุผลที่ผมรู้เพราะผมรันมาแล้วนะครับ แล้ว แล้วมันดูเป็นตัวที่ชอบแพ้คือ ศูนย์เก้าแปด เนี่ย เอ๊ะ มันอาจจะมีจังหวะที่มันเก่งนะ ผมดูอย่างเงี้ยมันมีจังหวะที่มันชนะประมาณพันหนึ่งเนาะ นี่เราต้องมาวิเคราะห์แล้วว่า เราเห็นแค่นี้ที่เพิ่งสรุปอะไรนะ ผมเชื่อนะว่ามันจะต้องทำกำไรในท้ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวรอรอสักพักแหละให้เขาเซตตัวดีๆ ให้มันมีทิศทางการการเข้าการออกที่มันจังหวะมันสวยกว่านี้พูดง่ายๆนะครับ มันต้องรอหน่อยเนาะ คงประมาณนี้มา progress ให้ฟังนะครับสำหรับ robot สี่ตัวใน สิบ ล้านคำตอบตอนนี้คือ work นะครับทำงานทำเงินดีกำไรดีนะ ก็เดี๋ยวมา progress ให้ฟังต่อพรุ่งนี้นะครับ อย่าโดนใครหลอกนะครับ การ over optimization ทำให้คนเสียเงินมาเยอะแล้วนะครับ หลอกให้เส้น equity curve ดูดี ซึ่งมันไม่มีจริง run หนึ่งตัวทำกำไรตลอดเป็นไปไม่ได้ครับ สวัสดี